สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield 6 วันนี้นี่เป็น last day ของวัน beta แล้วนะครับ วันก่อนที่ผ่านมาไม่เล่นนะ <laughs> เล่นวันสุดท้ายเอานะครับผม โอเค วันนี้นี่บอกเลยว่าผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดกันละกันนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับสมรภูมิแห่งไอบีเรียนนะ ซึ่งที่ผมเล่นอยู่นี่คือ Infantry Fighting Vehicle ครับผม เป็นรถถังต่อสู้ทหารราบนะครับ ให้อารมณ์แบบว่าแบดลี่ยังไงอย่างนั้นนะ ส่วนในสมรภูมินี้ที่เรากำลัง roleplay อยู่นี่คือนาโตและพันธมิตรสหรัฐนะครับกำลังต่อสู้กับพวก Pax Armata คือเป็นกลุ่มชาติที่ถอนตัวออกมาจากนาโตและตั้งเป้าหมายใหม่ขึ้นมาก็คือ การใช้กำลังเพื่อรักษาสันติภาพนั่นเองนะโอ้ยคนซ่อมผมขยันมากเลยครับ ข้างหน้ามีเหมือนพวกปืนต่อต้านยานเกราะอะไรนี่เต็มไปหมดเลยนะน่ะพร้อมแสงจาก sniper วาบขึ้นมา sniper ภาคนี้นี่เจ๋งมากเพราะว่าสามารถวางพวก ระเบิดต้านรถถังได้ เหมือนพวกไดนาไมต์ C4 C5 อย่างนั้นข้างหน้ามีคนผมว่าต้อง anti-tank guided missile เอายูถังเนี่ยแต่เราสายใจจัดเอาไว้ยิงคนนะครับผม เสียดายอย่างเวอร์ชัน beta เขาไม่ได้เปิดให้อัปเกรดรถถังมาได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะได้เห็นอุปกรณ์ในการต่อสู้มากกว่านี้หน่อยนะครับ ปืนหลักเราก็จะเป็นกระสุน high explosive เอาไว้ยิงระเบิดใส่ทหารราบนะครับ ปืนรองก็จะเป็น missile เมื่อกี้นี้ anti-tank guided missile อะไรวะเนี่ยโอ้โหขึ้นสกอร์พุทธพลาด หน้าหงายไปเลยครับภารกิจเราคือต้องยึดพื้นที่ตั้งแต่จุด A ถึงจุด E ด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นโหมด Conquest นะ ซึ่งก็เป็นโหมดที่ผมโปรดปรานที่สุดเลยครับ ความจุต่อ player เนี่ยโอ้ยเพื่อนหัวแตกตายเลย อันนี้เป็น 64 player นะครับ แบ่งเป็น 32 ต่อ 32 นั่นเองนะครับ นะเกิดศัตรูเขาแล้วว่ะ ยังไม่เจอพาหนะศัตรูนะครับ ในสมรภูมินี้เนี่ย มันจะมีพาหนะให้เพียงแค่ 1 ต่อ 1 นะครับ เรา 1 เขา 1 แต่เขาอยู่ไหนนี่ไม่แน่ใจ minimap ไม่ได้บอกเอาไว้นะครับ แต่นี่คือหน้าเกิดใช่ไหมล่ะ เราโดนยิงเข้าเกาะหน้าอย่างจังเลยว่ะ แล้วภาคนี้ไม่ได้มี self repair เหมือน 2042 นะครับที่สามารถซ่อมตัวเองได้ เราต้องไปหาวิศวกรหรือไม่ก็จุดซ่อม stationary repair point พวกนี้นะครับ นั่น <laughs> คือถ้ามัน self repair ได้นี่เราก็จะแบบว่ายืนหยัดต่อสู้ระยะยาวได้ไง แต่นี้ต้องพยายาม play safe แล้วตัว IFV คันนี้เนี่ยไม่ได้มีความอึดที่ขนาดจะบอกได้ว่าเป็น heavy tank ครับ มันเป็นแค่รถถังช่วย support เฉยๆอารมณ์แบลลี่นั่นแหละที่บอกไปนั่นเองโอ้แต่ตอนนี้เราได้พื้นที่ A มาข้างๆพื้นที่ B ลักษณะเหมือนมีการเคลื่อนไหวบางอย่างน่าจะมีมากกว่า 1 แน่นอนนะครับเท่าที่เห็นจากกลุ่มควันและก็เขม่าวดินปืนที่โพยพุ่งขึ้นมา แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ตาฝาดไปเนี่ยเหมือนในแผนที่บอกว่ารถถังอยู่ทางฝั่งพื้นที่ B นะครับนั่น เราเห็นเขาว่าจริงอะแต่ส่วนเราไม่ได้เป็นเจาะเกาะโดยเฉพาะฉะนั้นการตามไปฆ่าเนี่ยมันเลยใช้ระยะเวลาในการต่อสู้สูงไปหน่อยครับเราเลยต้องทำสิ่งที่ถนัดก็คือการยิงทหารราบนี่แหละและแค่เพื่อนๆเนี่ยมาเกิดกับเราครับผม <laughs> เพื่อนๆสามารถเกิดได้มี Vehicle Support นะครับ สีไม่ปลอดภัยแบบนี้ตามไปฆ่าพื้นที่ A กับ B เนี่ยผมว่าเราจะเป็นเหยื่อซะมากกว่านะครับ มันสามารถหลอยได้ และเป็นพื้นที่เมืองแคบๆแบบนี้เนี่ยมีโอกาสโดนหลอยกับข้างๆโดนแฟงโดนสูงอะไรมากเลยนะครับ ปืนโถ นี่ไง <laughs> ไม่ทันขาดคำครับ จะโดนหลอยหลังเอาเนี่ยซึ่งโดนยิงข้างหลัง2ครั้งคือพังเลยนะ มันเป็นตำแหน่งที่บอบบางที่สุดของเราแล้วครับต้องพึงระวังให้ดีอย่าให้ใครมาข้างหลังได้เองนะครับพื้นที่ C มี3คนในพื้นที่เรามี3เขามีนั่นเหลือ2แล้ว มันเป็นจุดหน้าบ้านเราด้วยนะเนี่ยจะโดนยึดไปแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย เหมือนมีสัญญาณกวนบางอย่างเกิดขึ้นนะครับข้างหน้าเรา ไม่ต้องการการซ่อมจากศัตรูครับไม่เอา นี่คือจุดปลอดภัยครับมีเพื่อนซ่อมให้มีเครื่องซ่อมอยู่ใกล้ๆด้วยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะยืนหยัดต่อสู้ได้นานแค่ไหน เลือดจะหมดหลอดแล้ว ปีขวาใน minimap แจ้งว่ามีนะ <laughs> ขอบคุณครับหมอเหมือนรู้งานเลย แก้แค้นแต่ผมไม่สามารถรับความอับอายได้ฮาราคิรีดีกว่าอันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่อยู่ในมุมมอง third person ที่เป็นเห็นทั้งคันเนี่ยเฮ้ย สองคนอ้ว ผมว่าเป้ามันไม่ค่อย sync กับความเป็นจริงเท่าไหร่อ่ะพออยู่ในมุมมอง first person ที่เป็นเป้าแบบนี้เนี่ยมันดูหันตามเมาส์ดีนะ <laughs> C ก็มีแต่ในไม่แบบแจ้งว่าทางขวาก็มาเหมือนกันครับทั้งสองทางเลย ไม่มีคนซ่อมให้ด้วยว่ะคนมาแล้วมาแล้ว <laughs> ขอบคุณมาก หลังเข้าพลปืนกลข้างบนทำอะไรอยู่วะน่า พลปืน ก็ต้องเป็นเราเองทุกทีสินะเนี่ย แก้แค้นให้แล้วครับพวกโหข้างหลังนี่มันเก็บเราไป4ศพ3ศพเลยอะอย่างเดือดมาถูกที่ถูกเวลามากเพราะว่าพื้นที่ดีของเราตอนนี้กำลังถูกครอบครองอยู่นะครับในพื้นที่เดลต้านะ <laughs> ไม่ฮะเราถูกลอยหลังไม่ได้ครับต้องซ่อมก่อน <laughs> ซ่อมแล้วก็กลับมา back cap ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยเราในอนาคตนั่นเอง สองคนในพื้นที่หาให้เจอก่อนครับนั่นไง โอ้โหเกือบไปแล้ว แรงระเบิดฆ่ามันเองครับ <laughs> งั่งจริง มาแปลระเบิดอะไรนะไปชิดแล้วกดระเบิดใส่ตัวเองเฉยอะเหลือหนึ่งคนในพื้นที่ หาให้เจอครับว่าอยู่ไหน Area clear ก็ภารกิจต่อไปคงต้องเป็นพื้นที่ B หรือ A แต่รอบนี้ผมจะไป B บ้างแล้วกันครับ เพราะว่าก่อนหน้าเราไป A มาแล้วต้องดูว่าเป็นยังไงนี่มีสร้างยานเกาะอยู่ใกล้ๆมันพื้นที่แคบอะนะ ก็เลยเป็นเหยื่อของทหารราบไปนะครับถ้าไม่ระวังแล้วก็แต่คนซ่อมข้างหน้านี่วาบิซาบิจะรู้ไหมว่ามันกำลังขวางลำปืนผมอยู่เนี่ยไม่พอมันบังกล้องผมด้วย ซ่อมน้อย นี่ไงเรามีสมุนอยู่เต็มคันนะผมบอกเลย กระสุนหมดโหลด โทษที <laughs> ไม่มีพลปืนกลแล้วนะครับนี่แค่เราคนเดียวที่ต้องต่อสู้ตอนนี้มีปืนกลช่วยก็ดีหน่อยครับแต่ไม่มีมีแค่คนซ่อมนะฮะ ผมว่าภารกิจซ่อมมันมีอยู่ไงคนก็เลยซ่อมกันเยอะหน่อยครับแต่พื้นที่ B น่าจะไม่ง่ายในการเข้าตีแล้วว่ะอาจจะเป็นภารกิจที่ยากขึ้นก็ได้ครับ ถ้าทหารราบเยอะความเสี่ยงก็เยอะเช่นกันด้วย sniper โอ้โห Infantry Fighting Vehicle หาที่กำบังด่วน นี่เราถอยไม่ค่อยได้เพราะมันติดพาหนะข้างหลังที่ไปสร้างยานเกราะนะ ต้องสู้อย่างเดียวครับเพราะถอยไม่ได้ <laughs> มันติดขัดหนักมากอะ แล้วตรงนี้สถานการณ์คือเดาไม่ยากเท่าไหร่อ่ะนี่เป็นแนวหน้าเกิดศัตรูครับบวกกับมี IFV ด้วยก็แปลว่ามันสามารถเกิดได้เกิดไปซ่อมไปเหมือนเราที่เป็นอยู่ตอนนี้น่ะมาละ ไม่ตาย คือครึ่งหลอดที่หายไป165 damage นี่มัน <laughs> ยังอยู่เลยแล้วนะ จะลองเป็นหัวหอกในการเข้าตีดูนะทหารราบตามมาข้างหลังเราครับ มีปริมาณไม่มากเท่าเขาแต่ก็ ถ้าอยู่ในพื้นที่ C กับ B เนี่ยแทบจะไม่ได้ว่างเว้นจากการได้ยินเสียงปืนเลยครับ มันแทบจะทุกวินาทีที่มีแต่เสียงปืนเลยนะถ้าจะแบบเงียบสงบหน่อยก็จะเป็นพื้นที่E และ Headquarter ไปเลยครับ <laughs> อันนี้เงียบจริงนะแต่ในฐานะของยานเกราะของเราเนี่ยคงจะอยู่เฉยไม่ได้ครับต้องช่วยทหารราบดันด้วยไง เราเป็นเหมือนอาวุธหลักสำคัญในสมรภูมินี้นะฮะแล้วผมก็ต้องสู้ต่อไปครับพื้นที่ C คือโอ้ภารกิจ มอบหมายไปพื้นที่ C คือตรงหน้าเรานี่เองแต่ทางฝั่งซ้ายมือก็ไม่ปลอดภัยเช่นเคยครับผม spot icon อะไรโชว์เยอะมากเลยครับแต่ทางฝั่งซ้ายก็ไม่สามารถไล่สายตาออกไปได้ไงเรื่องจริงด่านนี้เนี่ยผมไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับเหมือนว่าทรงมันแบบเอามา JN Camp ใน Battlefield 5 เลยเนี่ย <laughs> อารมณ์มันคือมากเลยนะครับแค่รู้สึกว่ามันจะกว้างกว่าเฉยแล้วก็ยาวกว่าแบบว่าเน้นเน้นลึกเน้นลึกอะไรเงี้ยนะ เส้นหลักมี sniper อยู่นะแต่มันโดนเรายิงกดจนไม่กล้าออกมาเลยครับ sniper หลังพาหนะ นั่นไง โหผมว่า gameplay วันนี้ตรงนี้น่าจะยาวแน่เลยเนี่ยมันเป็นเหมือนพื้นที่กลางสมรภูมิเลยครับ C กับ B เนี่ยแล้วศัตรูมันยึดได้อยู่ไงเราคงจะปล่อยให้มันยึดแบบว่าทั้งเกมไม่ได้เพราะทำให้เรานั้นเสียเปรียบแล้วก็แต้มมันจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในไม่ช้านี่แหละ แล้วถ้าเราปล่อยต่อไปเนี่ยมันก็จะลากไปบ้านอย่างนั้นน่ะ นี่แหละ หลายดอกก็เป็นฝีมือมันนี่แหละครับจากพื้นที่ C gameplay ในสถานการณ์อย่างนี้เหมือนบังคับให้เราอยู่ในพื้นที่ C ต่อไปอ่ะเราจะแหลมไปที่อื่นก็ไม่ได้นะเพราะมัน <laughs> ไม่มีใครตามเราเลยครับมีไปก็ตายอย่างเดียวอ่ะเราต้องสู้กับทหารราบในพื้นที่นี้ไปก่อนนะ สู้เคียงข้างทหารราบในบ้านอาคารเมื่อกี้เห็นว่ามีความพยายามไปเอาพื้นที่ A อยู่นะเป็นพื้นที่หน้าเกิดเขาว่าหน้า headquarter เขาเลยอ่ะแต่โดนสวนกลับมาไวหน่อยครับเขา recapture ไวมากเลยนะ counter attack แบบทันท่วงทีเหลือเกินนะครับ มันทำให้เราได้ C ก็จริงอ่ะแต่มันโดนเสียไปแล้วอะดิ เพียงแค่เวลาสั้นๆครับแต่ข้อดีคือผมสามารถที่จะ drain ตั๋วเกิดมันได้เรื่อยๆ ซึ่งทำให้สกอร์ของเราเนี่ยนำมาแล้วครับ ตอนแรกสกอร์ตามเพราะว่าเสียพื้นที่เยอะกว่าใช่ไหมตอนนี้เรากลายเป็น kill เยอะกว่า เราก็เลย <laughs> โอ้โห เป็นกระสุนจาก IFV ฝ่ายเขาสิคือคุณผู้ชมสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับใช่มันคือ IFV นี่แหละครับเป็นเหมือนเราเลยนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็น BMP หรือ Bradley ต่างกันคนละขั้วนะครับไม่ใช่ใน beta จะเป็น IFV เหมือนกันนะครับแต่ตัวเกมเปิดเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่แตกต่างก็ได้ไงเพราะว่าเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันจะได้มีความหลากหลายแต่พอหลากหลายมากเกินไปคนจะบอกว่าไอ้นี่ไม่เก่งไอ้นี่เก่งกว่าก็จะกลายเป็น meta อีกเหมือน Battlefield 5 นั่นเองนะ คือถ้าทุกอย่างเหมือนกันมันกลายเป็นเกม Delta Force ยังไงล่ะครับต้องแตกต่างเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนรอบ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  NYB NYB ได้เห็นไหม NYB ไอ้ NYB นี่จะตั้งหน้าตั้งตาซ่อมอย่างเดียวเลยด้วยเนี่ยโหแล้วพลปืนกลผมไม่ออกกระสุนเลยอะเมื่อกี้ ถ้ามีค้า recon แปะระเบิดผมว่าเราน่าจะเป็นเหยื่อของพวกเขาไปแล้วนะจุด B นี่คงจะเป็นปัญหาต่อเรามากนะผมว่าคงต้องไปซ้ำรอบ2ไหมตอกรอยย้ำซ้ำรอยเดิมครับในพื้นที่ B ซึ่งเป็นจุดที่โคตร dangerous zone เลยอะ นี่คือการต้อนรับสินะเนี่ยไปขวาข้างบน มันจะพยายามจะเข้าพื้นที่ C ของเราให้ได้เลยครับ เรา retake กลับมาแล้วนะเอาวะ จริงมีความพยายามไปแล้วก่อนหน้าแต่ล้มเหลวเพราะว่าฝ่ายเขามีปริมาณมากกว่าเรา เราไปเกิดตามเขาไม่ทันครับในพื้นที่ B นั่นๆๆจะมีพวกแทรกซึมผ่านเข้ามา อะไรอะโทรไม่ใช่ฝ่ายเราโอเค <laughs> NYB ล่วงเลยนะ ชุบ NYB ด้วยครับตื่นแจ๋ว เอาวะ B ก็ B ผมว่าอันอาจจะเป็น ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไปตาย เดี๋ยวเราหันก่อนหลังอยู่แป๊บนึง ขอพลิกตัวก่อนเพราะ NYB จะไม่ปลอดภัย ขอบคุณสโมกมากเลยครับไม่รู้ของใครเหมือนกันนะ อาวุธรองของเราที่เป็นยุทโธปกรณ์เสริมเนี่ยมีเพียงแค่ซ่อมแล้วก็เปิดจับหาสัญญาณนะครับ ไม่ได้มีสโมกมาให้เลยนะ จุดนี้ว่ะ แต่ก็ไม่โล่ง 100% เท่าไหร่อะนะ เป็นเส้นทางที่ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับการซุ่มโจมตีเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะการเอายานเกราะเข้าไปแบบนี้ซ้ายขวามันเกิดได้หมดเลยนี่ว่าทางขวาเราคือฐานบัญชาการใหญ่ฝ่ายเขานะครับพวกแพ็กอมตะเกิดกันแล้วก็มี A เป็นหน้าเกิดหลักด้วยว่ะ เหมือนมีพาหนะบางอย่างด้วยนะ มีพาหนะจริงนะครับทหารราบก็มา แล้วใช่ เห็นถ้าปืนหลักเรามันยิงจอเกาะหน้าได้สบายเนี่ยคงจะจบงานไปแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ไง ไม่โดน ขวา ทหารราบช่วยเกิดหน่อยพวก ทหารราบฝ่ายเราเข้าไป back cap แน่เลยเพราะว่า C กับ B ยังยึดไม่ได้เลยครับ เอาหลังเข้า แตกเลย น่าจะเหลือเวลาอีกไม่ถึง5 ทีสงครามก็ใกล้จบแล้วนะครับมันไม่ได้มีเวลาบอกว่าเกมตอนนี้ผ่านไปกี่ทีแล้วก็เหลือกี่ทีครับบอกเพียงแค่สกอร์ไงแต่ก็เดาว่าไม่ถึงเพียง5 ทีครับเพราะฝ่ายเรานี่นำแล้วอ่ะศัตรูกำลังละลายครับ270 แต้มต่อ96 แต้มนะฝ่ายเราสวนกลับมาได้ซะงั้นตอนแรกนี่คือเกมเสียเปรียบมากนะครับรอสักครู่นะเพื่อนเดี๋ยวรอสักครู่เพราะในภาค 6 ไม่ต้องเป็นคาดหมอก็สามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ครับแต่ถ้าเป็นหมอก็ชุบไวหน่อยแล้วก็มีเครื่องปั๊มหัวใจด้วยทำให้การรบเนี่ยมันต่อเนื่องมากขึ้นนั่นเองนะฮะถ้าเป็นภาค 5 นี่ต้องมีแพทย์สนามนะครับเงิน roleplay ไง เดสมอนดอส <laughs> พี่ดอทเรา รอบนี้ผมไม่ใช่คนขับแล้วนะครับคือผมพยายามคลิกแย่งสู้ไงแต่เผอิญว่าผม double click ได้ไม่เร็วพอนะครับมันก็เลยโดนคนอื่นในฉกไปแล้วคนอื่นก็ไม่ใช่ใครไกลนะครับมันก็เป็นคนใน squad ผมนี่แหละ <laughs> เหมือนมันรออยู่แล้วอ่ะก็เลยเอาซะหน่อยละกันวะโอเคเดี๋ยวผมจะเป็นคนละคุ้มกันให้แล้วกันนะรอบๆครับปืน2มีคนแย่งไปใช้งานแล้วโอ้ ข้างบน เนี่ยไอจุดกลางของสมรภูมิเนี่ยเป็นจุดที่เดือดสุดๆ mid war ของจริง49แต้มใกล้จบสงครามแล้ว อันนี้มันรอดเฮ้ยมันกลับมาเอาอ่ะอุ้ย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 หนีไปทางอื่นแล้วครับ assist ไม่ขึ้นด้วยอ่ะ มุมของ I love you YWC ไม่ค่อยดีอ่ะมองได้แค่มุมซ้ายกับมุมขวาครับซึ่งมุมขวามุมนี้มัน ไม่เห็นใครจริงๆนะฮะ ใครยิงกดไลโมซั่วเลยวะนะ โว้ เพลงเริ่มมาแล้วเพลงแห่งความปราชัยของศัตรูเริ่มจะพวยพุ่งขึ้นมาในหูฟังแล้วนะครับ ใกล้แล้ว25แต้ม รถโอ๊ยโอ๊ยเอาการ์ดจอระเบิดมัน <laughs> คอมพังเลยจู่ๆมันก็เป็นภาพหมุนไรมั่วขึ้นมาเลยเมื่อกี้นี้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายจบเกมครับ Victory ในโหมด Conquest นี่ เราชนะได้นาโต้และสหรัฐสัมพันธมิตรชนะในสงครามนี้อยู่นะครับ225 ต่อ 0 แต้มครับผม โอ้แต่เพลงก็ยังคงดุดันว่ะดีกว่าภาค 2042 เยอะ 2042 นี่เพลงจบกับเพลงเปิดอะไรก็ไม่รู้นะฟังแล้วเหงามากเลยนะ แต่ในอื่นใดคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ IFV ในวันนี้ Infantry Fighting Vehicle ของเรานะครับเป็นไงบ้างสนุกหรือเปล่านะนี่คือเวอร์ชันพื้นฐาน basic นะครับยังปลดล็อกยุทโธปกรณ์ไม่ได้ถ้าตัวเต็มเกมมาเนี่ยผมว่าคงจะมีอะไรให้เราได้มันกว่านี้อีกแน่นอนนะครับในการปลดล็อกของใหม่ๆมาใช้นะก็ได้ชอบในสงคราม Battlefield 6 วันนี้ฝากกดไลค์ Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงเลยครับเดี๋ยวตอนต่อไปสงครามต่อไปจะเป็นยังไงบ้างรอดูกันละกันนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผม